รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตผนึกกำลังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลจัดงานแสดงเทคโนโลยีดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวครั้งแรกในประเทศไทยภายใต้ชื่อ Thailand Travelution สองพันยี่สิบสอง เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยสู่ Digital Transformation เต็มรูปแบบซึ่งภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่องในการเปิดรับนักเดินทางจึงจำเป็นต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อวิเคราะห์และกำหนดเป็นนโยบายต่อไปจะทำให้ประเทศไทยมีฐานข้อมูลเชิงลึกจากนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้ประกอบการนำมาใช้ในการวางแผนการตลาดที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างแม่นยำภายในงานมีการปาฐกถาเสวนาด้านกลยุทธ์การท่องเที่ยวจากผู้ทรงคุณวุฒิการแข่งขันนวัตกรรมการท่องเที่ยวและการแสดงเทคโนโลยีดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวอย่างครอบคลุม
อย่างท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนสำคัญใน จี ดี พี ประเทศอยู่แล้ว ถ้าท่องเที่ยวเราปรับไปใช้ดิจิตอลกันมากเนี่ยเศรษฐกิจดิจิตอลของเราก็จะเติบโตขึ้นนะครับและการท่องเที่ยวก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้นครับวันนี้เราไม่ได้แข่งกันในประเทศอย่างเดียวนะเราแข่งกับคนทั้งโลกนะฮะอยากให้ตัวเราต้องมาปรับตัว Digital Transformation ให้ทันกับโลกด้วยนะครับ